ได้ยินชัดเจนค่ะ
ก็คารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูง ค่ะคารวะครูทุกท่าน เจริญธรรมพี่น้องมูลนิธิทุกท่านค่ะชื่อนางสาวพวงเพ็ญทองเย็นชื่อเล่นชื่ออาชื่อทางธรรมเพนเพียรพุทธ เป็นจิตอาสาขอบคุณสวนป่านาบุญ2ค่ะก็วันนี้ก็ขออนุญาตมาส่งการบ้านนะคะ มันเป็น การบ้านที่ ยังไงคะเป็นโจทย์เดิมๆที่ เขายังไงเขาเปลี่ยนแล้วค่ะเขาเปลี่ยนลักษณะมาทดสอบเราอะค่ะก็คือปกติเวลาแปรงฟันใช่ไหมคะมันก็ บางครั้งที่เราทานอาหารไม่สมดุลหรือว่าเรามีสภาวะที่ร้อนเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลือดมันก็จะไหลออกมาตามฟันนะคะมันจะไหลออกมาง่ายใช่ไหมคะอันนี้คือส่งการบ้านไปอยู่ คือเวลาไหลเนี่ยเขาจะไหลมันเปิดก๊อกน้ำทิ้งไว้อะ เปิดติ๊ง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 อันนี้ค่ะ ตอนนั้นน่ะคิดว่าโจทย์นี้น่าจะผ่านไปแล้วใช่ไหมคะคือความรู้สึกพอล้างความกลัว กลัวที่เลือดมันจะไม่หยุดไหลอะค่ะแล้วให้ปล่อยให้มันไหลไปอะ มันมีความรู้สึกเบาสบายโล่งแล้วก็ แม้มันจะไม่หยุดไหลนะขณะนั้นแต่เรารู้สึกเราเป็นสุขใจได้ ความกลัวมันหายไปได้มันรู้สึกโล่งเบาสบายในณตอนนั้นนะคะแต่ทีเนี้ย หลังจากกลับจากภูผา มันก็แปลกมากค่ะคืออาการที่มันจะเลือดไหลที่ตอนแปรงฟันเนี่ยไหลที่ฟันทางขวา มันแทบจะไม่มีอะค่ะถึงนี้ก็แบบน้อยมาก คือแล้วก็อยู่มาวันหนึ่งอะค่ะ มันจะ ไปไหลที่ตรงเนี้ยค่ะขมับอะค่ะ แล้ววันนั้นนะคะ อันนี้ครั้งนี้เป็นครั้งที่3นะคะที่อาจจะพูดถึงที่ไหลที่ตรงขมับอะค่ะคืออาจจะอาบน้ำดีทำดีท็อกแล้วก็สระผมทีนี้ก็สระผมมันจะมีความรู้สึกว่าคันหน่อยๆประมาณขมับฝั่งนี้ค่ะมันก็เกาแบบเกาแบบเบามากนะคะไม่ได้เกาแรงเกาแล้วความรู้สึกแบบกลิ่นคาวเลือด เอามือไปจับแล้วเอามาดูแบบที่นิ้วอะ ใช่เลย คือเลือดมันจะไหลจากขมับด้านเนี้ยค่ะลงมาแล้วก็ไหลอยู่ติ้ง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 มาตามเส้นผมเราอะค่ะแล้วโอ้เห็นเลยครั้งนี้ มันแบบมันเห็นความกลัวแต่มันเบาบางมากมันถาม มันถามในใจใช่แกหรือเปล่าแกคือความกลัวเหรอก็เช็คดูใช่มันหวั่นไหวอยู่แต่มันนิดนึงอะค่ะ มันเบาๆแล้วเราก็กลัวอะไรเหรอ เราก็ถามมันกลัวตายเหรอกลัวตายใช่ไหมเนี่ยเป็นแบบนี้เลือดไหลไม่หยุดแกก็ตายนะ มันก็บอกมาว่าอย่ามาหลอกฉันเลยเป็นแบบนี้ก็เป็นมาตั้งนานแล้วไม่เห็นจะตายเลยโอ้เอ้าทำไมนิสัยแบบนี้ <laughs> มันก็ไม่ได้กลัวตายนะ แต่มันกลัวอะไรล่ะโอ้แล้วกลัวอะไรมันก็ยังเป็น กลัวเลือดไม่หยุดไหลเหรอมันก็บอกไม่ใช่ไม่ได้กลัวแล้วเดี๋ยวมันก็หยุดเองแล้วกลัวอะไรล่ะมันเห็นอาการที่แบบนั่งอย่างเงี้ยค่ะเพื่อไม่ให้เลือดโดนตัวแล้วให้มันไหลแบบหยดติ่งๆลงที่พื้นแล้วมันก็ต้องคอยเอาน้ำราดไปบอกกลัวพื้นเลอะ กลัวเลอะตัว เพราะว่าอ๋อกลัวพื้นเลอะเหรอก็บอกให้มันเลอะไปสิกลัวเลอะตัวเหรอบอกว่าได้เดี๋ยวนั่งตรงๆให้ก็นั่งตรงๆแล้วก็ มีความรู้สึกแบบ ไม่ได้กลัวว่ามันจะตายหรือว่าเลือดจะไม่หยุดไหลเพราะเหมือนเขารู้ว่ายังไงก็หยุดคือเรามาเป็นมาบ่อยจนรู้ว่ามันไม่ตายแล้วเดี๋ยวมันก็หยุด แล้วเราก็เลยนั่งตัวตรงแล้วก็เหมือนนั่งสมาธิอะค่ะให้ใจมันนิ่งๆสงบสงบแล้วดูเขาไปความรู้สึกคือมันสุขแล้วเย็นสบายแล้วสักพักก็ลืมตามานึกว่าคือจินตนาการคิดว่าตัวเองคงเลอะเลือดคงเลอะเต็มตัวแต่พอดูมันไม่มีเลือดเลยเลือดหายไปตอนไหนก็ไม่รู้มันก็หยุดไหลไปแล้วทีนี้ก็เลยรู้สึกว่าอ๋อไม่เห็นว่าทำไมระยะเวลาที่ผ่านมาเราถึงกลัว เลือดอะค่ะมันจะไปเลอะพื้นเลอะอะไรเงี้ยมันฝังมาตั้งแต่เด็กอะค่ะคือเวลาอาการเป็นแบบนี้อาจจะเป็นตอนนอนกลางคืนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาอันนี้ก็ไม่ได้อยากเล่าพี่เด่นมันไม่ได้อยากเล่าตรงนี้เลยค่ะ เวลาไปนอนที่ไหนหรือไปนอนบ้านเพื่อนที่ไหนอ่ะเราจะต้องพาผ้าของเราไปเพื่อปูหมอนหรืออะไรเขาไว้เพราะเรามีความกลัวว่าเอ้ยเราจะไปทำให้ที่นอนเขาเลอะอะไรแบบเนี้ยเลอะเสื้อผ้าอะไรเงี้ยเราต้องระวังไม่เลอะเสื้อผ้าเพราะว่ามันเป็นเหมือนอะไรที่ฝังมาว่าเอ้ยเราทำเสื้อผ้าเลอะอีกแล้วเดี๋ยวแม่ต้องลำบากซักอะไรเงี้ยมันเป็นมาตั้งแต่เด็กอะค่ะมันกลัวเลอะพี่เลอะเสื้อผ้าเลอะตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มาอ๋อมีตรงนี้อยู่นะเรากลัวเลอะ ค่ะก็ได้ล้างไปนะวันนั้นแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะหมดหรือยังนะคะส่วนนี้มันอาจจะมีมุมอื่นที่เรายังกลัวอยู่ฝังอยู่นะคะพี่ออนก็ส่งการบ้านประมาณนี้ค่ะ
ค่ะสาธุค่ะที่นำมาแบ่งปันเนาะคือ ที่เป็น ที่น้องอาเล่าเนี่ยมันเป็นบ่อยขนาดไหนคะน้องอาเป็นบ่อยไหม
แต่ถ้าเมื่อก่อนใช่ไหมคะพี่ออนเป็นทุกครั้งที่แปรงฟันอะจำได้ว่าคือเป็นทุกครั้งแล้วเมื่อก่อนอะถ้านอนตอนกลางคืนใช่ไหมคะพอฟังอาจารย์แล้วน่าจะประมาณแบบช่วงที่ร้อนกลางคืนดึกๆเที่ยงคืนอะไรเงี้ยเลือดมันจะไหลออกมาเองอะค่ะที่ปากใช่ไหมคะแต่ว่าตั้งแต่มา ทางนี้แล้วก็ทำตามอาจารย์คือแทบจะไม่เป็นเลยค่ะถ้าไหลที่หัวก็คือ วันไหนที่เราแบบทานอาหารไม่สมดุลแล้วเราไปทำสวนมาอะไรเงี้ยเราจะรู้ว่ามันร้อนที่หัวค่ะมันก็จะแบบปึ๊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 บอย่างเงี้ยค่ะเราจะรู้แล้วมีอาการคันน้อยๆอ่ะอันนั้นนะคะจะมีโอกาสที่เลือดไหลออกมาทางตรงขมับเนี่ยได้ แต่ พอมันไหลออกมาเสร็จมันจะมีความรู้สึกสบายหัวค่ะพี่ออนมันเหมือนเป็นการ ขับพิษของอา
ระบาย
เข้าใจอ่ะ
เหมือนกับระบายพิษเนาะ มันอาจจะเป็นจุดระบายพิษของเรานะคะทีนี้อามันก็เป็นตัวเตือนอาว่าเฮ้ยเราต้องปรับสมดุลให้ดีนะ
ใช่ค่ะ
เราไปกินของเถื่อนอะไรมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะเป็นตัวเตือนอันนึงเนาะสำหรับอาแล้วก็อาก็มาล้างส่วนความกลัวกับที่เลอะอะไรอย่างเงี้ยอาก็ต้องมาล้างกิเลสตัวนี้เนาะตัวที่ว่า เราก็รู้แล้วเราก็เตรียมพร้อมแล้วก็ถูกแล้วล่ะค่ะเราก็ต้องเตรียมตัวนั่นแหละว่า ถ้ามันเคยเลอะเคยอะไรเนี่ยเราก็เตรียมไว้ เพื่อไม่ให้เลอะแต่เราก็ไม่ต้องไปกังวล ไม่ต้องไปกังวลก็คือเราก็ทำเหตุให้มันดีที่สุดเนาะเหตุก็คือเราก็ต้องรู้ว่าถ้าเราไปกินของเถื่อนนี่มันจะมีเหตุเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาปรับตัวที่ตอนที่เรามีกิเลสเข้าสมมุติว่า กิเลสมันจะพาเราไปทำผิดไปกินของที่มันร้อนเกินหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะน้องอาก็จะได้ต้องมา สำรวมตรงนี้มากขึ้นนะคะ แต่พี่ออนว่ามันก็เป็นตัวที่จะคอยเตือนน้องอาว่าเฮ้ยเราเป็นตัวเหมือนกับอะไรนะตัวบอกเหตุว่าอันนี้เนี่ยเราทำผิดหรือ ไปกินของที่มันไม่สมดุลหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะปรับสมดุลไปพอเหมาะหรือมันก็จะช่วยน้องอาเนาะมันก็คือถ้าสมมติว่าวันไหนที่ปรับสมดุลดีมันจะไม่เกิดใช่ไหมคะ
ค่ะมันจะไม่เป็นค่ะ
มัน นั่นแหละมันก็จะเป็นตัวที่ เขาก็จะมาคอยเตือนอาเพราะฉะนั้นอาก็จะมีตัวนี้เป็นตัวที่สำหรับให้อาได้พึงสังวรว่าเฮ้ยอันนี้เราปรับสมดุลไม่ดีแต่ก็ไม่ต้องไปทุกข์ใจค่ะ ก็ไม่ ที่สำคัญใจเราไม่ทุกข์เราก็ปรับสมดุลไปนะคะเป็นกำลังใจให้น้องอาค่ะสาธุค่ะ
ค่ะพี่ออน
<laughs>